การจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์การระบาดของโรค covid สิบเก้า โรงเรียนหนองบัวพิทยาคม จากนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนำสู่การปฏิบัติ โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษาและคณะครูร่วมประชุม มีมติที่ให้แต่งตั้งคณะกรรมการจัดการทำแผนงานเฝ้าระวังและป้องกันในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา covid สิบเก้า ในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนได้ทำแบบประเมินตนเองสำหรับสถานศึกษาในการเตรียมพร้อมเปิดภาคเรียนเพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการระบาดของโรค covid สิบเก้า ของกรมอนามัย ที เอส ซี Plus ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ประเมินผ่านทั้งหมด สี่สิบสี่ ข้อ ผลการประเมินเป็นสีเขียว และได้ให้นักเรียนมีการประเมินความเสี่ยงตนเอง ที เอส ที ทุกสัปดาห์ โรงเรียนได้สำรวจความประสงค์ในการรับวัคซีนไฟเซอร์ของนักเรียน และนำนักเรียนเข้ารับวัคซีนที่ได้รับการจัดสรรจากสาธารณสุข และได้รายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดผ่านระบบ อี โควิด สิบเก้า ทุกสัปดาห์ ได้มีการกำหนดรูปแบบแนวทางในการจัดการเรียนการสอน สาม แบบได้แก่ On-site ออนไลน์ และ On-hand โดยระหว่างเรียน On-site ทางโรงเรียนได้ดำเนินมาตรการ มีการคัดกรองนักเรียนก่อนเข้าโรงเรียน วัดอุณหภูมิ กดเจลล้างมือ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา จัดที่ล้างมือและวิธีล้างมือที่ถูกต้องให้กับนักเรียน จัดห้องเรียนจัดโต๊ะเก้าอี้เว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร มีการเข้าแถวหน้าเสาธงเว้นระยะห่าง หนึ่ง เมตร โดยเข้าแถวบริเวณสนามโล่ง จัดทำป้ายนิเทศให้ความรู้และแนวทางในการปฏิบัติตามวิถี New Normal และกรณีที่มีนักเรียนติด covid สิบเก้า โดยมีผลการตรวจ เอ ที เค และ อาร์ ที พี ซี อาร์ ผลเป็นบวก ยืนยันเรียบร้อย ทางโรงเรียนหนองบัวพิทยาคมได้ดำเนินการตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ โรงเรียนแจ้งให้จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์และ on hand เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่เชื้อแบบวงกว้าง โดยทางโรงเรียนใช้ช่องทางออนไลน์เพื่อติดต่อประสานงานกับนักเรียนและผู้ปกครอง ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ โดยมีไลน์กลุ่มของนักเรียนและผู้ปกครองทุกคน ครูมีการใช้เทคโนโลยีในการเรียนการสอนออนไลน์ ผ่าน Google Meet และ Classroom โดยครูแต่ละท่านจะมีไลน์กลุ่มในแต่ละวิชาเพื่อพูดคุยให้คำแนะนำแก่นักเรียนที่มีปัญหาหากไม่เข้าใจในบทเรียน และทางโรงเรียนประสานงานกับสาธารณสุขอำเภอ ให้เข้ามาตรวจเชื้อ covid สิบเก้า ในครั้งที่หนึ่ง ใช้การตรวจแบบ เอ ที เค และการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ให้กับครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนที่มีความเสี่ยงสูง เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อ และจะตรวจหาเชื้อในครั้งที่สอง เมื่อผ่านการตรวจครั้งที่หนึ่งมาแล้ว สามถึงห้า วัน โดยจะใช้กระบวนการตรวจเช่นเดียวกันกับครั้งที่หนึ่ง ส่วนนักเรียนที่มีความเสี่ยงต่ำ ให้สังเกตอาการตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข ให้ครูบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนที่มีความเสี่ยงสูง กักตัวที่บ้านเป็นระยะเวลา สิบสี่ วัน และจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการกักตัว สิบสี่ วัน ทางโรงเรียนได้ให้นักเรียนทำการประเมิน ที เอส ที อีกครั้ง ก่อนการเปิดเรียนออนไซต์ และโรงเรียนจัดให้มีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ตามปกติ